สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเก็บข่าวนะคะฮิตฮอตบนโซฮูกันต่อค่ะ ก็มีแฮชแท็กนะคะเกิดขึ้นมาในวันที่ 10 พฤศจิกายนปี 2025 นะคะ ก็ทำให้เหล่าบรรดาชาวเน็ตก็มึนๆงงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นแฮชแท็กเรียกร้องนะคะ ให้จางหลิงเหอกับเสิ่นเย่นั้นได้ร่วมงานกันค่ะเพื่อนๆแล้วมันก็ระเบิดระเบ้อนะคะ ถูกแชร์ไปบนโซเชียลมีเดียเยอะมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับบล็อกเกอร์นะคะที่แอดวานไปอ้างอิงเนื้อข่าวของเขามาก็ชื่อว่าเฉินหลินนั่นเองค่ะ ก็เขียนไว้วันที่ 10 พฤศจิกายนปี 2025 กันเลยทีเดียวนะคะ เนื้อข่าวบอกว่าวันที่ 10 เนี่ยแหละค่ะพฤศจิกายนปี 2025 หัวข้อที่เป็นกระแสนะคะบนเวยป๋ออย่างแฮชแท็กนะคะคือเป็นภาษาจีนนะก็ขอให้เสิ่นเย่และจางหลิงเหอนั้นร่วมงานกันค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เสิ่นเย่คนที่พวกเรารู้จักนะคะ งงๆกันไหมก่อให้เกิดนะคะกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดทั่วทั้งอินเทอร์เน็ตเลยตกลงแล้วเสิ่นเย่ไหนอะไรยังไงนะคะคำเรียกร้องความร่วมมือที่ดูเรียบง่ายนี้ แต่ด้วยถ้อยคำที่มีความคลุมเครือค่ะกลับกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่สร้างความสับสนมากเลย ไม่เพียงแต่ดึงนักแสดงอย่างเสิ่นเย่นะคะนักแสดงหญิง แล้วก็จางหลิงเหอรวมถึงเสิ่นเย่อีกคนหนึ่งนะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นลูกสาวของคุณชิงหมี่เย่าค่ะ ก็เป็นดาราแฟชั่นนะคะชื่อดังจากฮ่องกงนั่นเอง เข้ามามีส่วนร่วมในแฮชแท็กนี้นะคะ แล้วก็ยังจุดชนวนให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดในหมู่แฟนๆอีกด้วยค่ะ เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ก็คือความคาดหวังอย่างแรงกล้าของผู้ชม ที่มีต่อคู่รักบนหน้าจอนะคะ แล้วก็เรื่องราวของการขาดความแม่นยำนะคะทางข้อมูลแล้วก็ความเคารพขอบเขตในการแสดงออกบนโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ เรื่องราวนะคะมันเริ่มต้นจากกระแสเรียกร้องอย่างแรงกล้าจากชาวเน็ตนะคะให้เสิ่นเย่กับจางหลิงเหอค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ของศิลปินทั้งสองเนี่ยเริ่มต้นมาจากรายการเรียลลิตี้โชว์รายการหนึ่งเพื่อนๆค่ะ Let's Start Deducing นะคะ เรื่องนั้นในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ ซึ่งเคมีของเสิ่นเย่แล้วก็จางหลิงเหอนั้นเรียกได้ว่าดีมากเลยค่ะ ปฏิสัมพันธ์มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ทั้งคู่ดูว่ามีความอ่อนหวานนะคะ เป็นการสร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำมากๆเลยในรายการวาไรตี้อย่างเช่นไอ้เกมที่เขาเล่นกันเนาะ7วินาทีอันศักดิ์สิทธิ์ใต้ต้นซากุระนะคะ แล้วก็บุคลิกที่ขี้อายแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยพลังค่ะของคุณจางหลิงเหอ ไปตัดกับความลงตัวกับบุคลิกที่สดใส มีชีวิตชีวาเปี่ยมพลังของเสิ่นเย่นั่นเองนะคะ จนทำให้แฟนๆต่างก็ตั้งฉายาว่าทั้งคู่เป็นเหมือนกับแบบมูนไลท์เป่าเหอค่ะทั้งคู่เลยนะคะ เป็นการเล่นคำที่คนจีนเขาสื่อถึงความสัมพันธ์แบบโรแมนติกระหว่างจางหลิงเหอกับเสิ่นเย่ค่ะ เคมีที่เข้ากันได้อย่างฉับพลันของทั้งคู่นะคะ ก็ยิ่งแสดงให้เห็นถึง ความฉลาดทางอารมณ์อันสูงส่งนะคะ ในงานประชุมนะคะเวยป๋อ Vision Conference ค่ะ ด้านหลังเวทีเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ จางหลิงเหอเองก็ได้เข้าไปทักทายเสิ่นเย่อย่างกระตือรือร้นเลยค่ะ ก็ปลุกความทรงจำนะของผู้ที่เห็นคลิปนี้ ด้วยการแบบทั้งคู่นี่เคมีดีว่ะน่าจะมาเจอกันในซีรีส์ทั้งสักเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เลยจุดประกายประเด็นที่เป็นกระแสทางอ้อมนี้แหละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การแสดงออกถึงความปรารถนาของชาวเน็ตที่ต้องการให้ทั้งคู่นั้นร่วมงานกัน เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจว่าชาวเน็ตหมายถึงเสิ่นเย่ไหนใช่ไหมคะ <laughs> โดยเฉพาะข้อความคลุมเครือที่ว่าขอให้มีการร่วมงานกันระหว่างเสิ่นเย่แล้วก็จางหลิงเหอ แต่ว่าไม่ใช่เสิ่นเย่คนนี้นะคะ ได้ก่อให้เกิดความกำกวมอย่างมากค่ะวลีคำว่าไม่ใช่เสิ่นเย่คนนี้นะคะ ในหัวข้อที่กำลังเป็นกระแสถูกตีความว่าเป็นการปฏิเสธนักแสดงสาวเสิ่นเย่ไม่ใช่นะเพื่อนๆ ซึ่งสร้างความเดือดดาลให้กับแฟนๆของคุณเสิ่นเย่ทันทีเลยค่ะ ประเด็นถกเถียงทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ โดยมุ่งเน้นไปที่ประเด็นสำคัญ 3 ประการค่ะ ประการแรกนะคะ การใช้ถ้อยคำที่คลุมเครือทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าเป็นแบบเสิ่นเย่ไหนอะไรยังไง ทั้งที่ความจริงแล้วอ่ะ เขาหมายถึงนะคะเสิ่นเย่ลูกสาวของศิลปินชาวฮ่องกง คุณชิงหมี่เย่านั่นเองนะคะ ประการที่ 2 ก็คือมีการมีส่วนร่วมของทั้ง 3 ฝ่าย ถูกดึงเข้าสู่ประเด็นถกเถียงนี้ค่ะ บังเอิญว่าฝ่ายหญิงนะคะ ก็คือชื่อเสิ่นเย่เหมือนกัน แล้วก็มีรายงานว่านักแสดงสาวเสิ่นเย่ถึงกับตั้งเครื่องหมายคำถาม แล้วก็รีบลบออกทันทีเลยค่ะ ดูเหมือนจะเป็นการตอบสนองต่อความไม่พอใจด้วยนะคะ ประการที่ 3 ก็มีการตั้งคำถามถึงการบิดเบือนเรื่องราวค่ะ โดยผู้ใช้บางรายก็ชี้ให้เห็นว่าความคิดเห็นโปรโมทจากแฟนๆของนักแสดงสาวเสิ่นเย่ภายใต้แฮชแท็กดังกล่าวถูกลบออกไปแล้วนะคะ ซึ่งชี้ให้เห็นถึงการบิดเบือนโดยเจตนา แล้วก็ทำให้ความขัดแย้งระหว่างแฟนๆรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ชาวเน็ตเรียกร้องให้มีการร่วมมือกันนี้ มุ่งเน้นไปที่ประเภทของละครนะคะ ความเข้ากันทางอารมณ์ทางสายตาแล้วก็ความสามารถในการแสดงที่เสริมซึ่งกันและกันค่ะ ผู้ชมส่วนใหญ่นะคะ ก็คาดหวังว่าทั้งสองนั้นจะได้แสดงในละครเยาวชนไอดอลร่วมกันนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ถูกพูดถึงบ่อยครั้ง แล้วก็ด้วยความแตกต่างของความสูงของทั้งคู่ด้วย แล้วก็อารมณ์ที่แตกต่างกันระหว่างจางหลิงเหอซึ่งสูง 189 เซนติเมตร ส่วนเสิ่นเย่นั้นนะคะ สาวสวยของพวกเราสูงเพียง 160 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แปลกอะไรเนาะ เพราะเรื่องอื่นๆก็เคยมีมาแล้วสำหรับความแตกต่างด้านความสูงของพระเอกกับนางเอกมากๆอย่างนี้นะคะ ในด้านการแสดงนะคะ การแสดงที่เฉียบคมของจางหลิงเหอ แล้วก็การแสดงที่ละเอียดอ่อนของเสิ่นเย่เชื่อว่าจะสร้างคู่เคมีดึงดูดใจได้ดีทีเดียวนะคะ ส่วนเสิ่นเย่อีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งเสิ่นเย่ส่วนนั้นน่ะเป็นลูกสาวของ ศิลปินจากฮ่องกง ซึ่งเธอเป็นนางแบบเพื่อนๆแล้วก็เธอ เคยถ่ายแบบนะคะกับคุณจางหลิงเหอด้วยก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าตกลงแล้วเนี่ยแฮชแท็กนั้นเกิดขึ้นเพื่อจะเรียกร้องให้จางหลิงเหอมีละครกับคนไหนกันแน่นั่นเองนะคะทีนี้เมื่อความขัดแย้งทวีความรุนแรงขึ้นค่ะปฏิกิริยาของศิลปินแล้วก็เกิดสงครามแฟนคลับก็กลายเป็นประเด็นหลักขึ้นมาเฉยเลยนะคะดูเหมือนว่านักแสดงสาวเสิ่นเย่จะแสดงความคิดเห็นของเธอออกมาด้วยการลบเครื่องหมายคำถามอย่างรวดเร็วขณะที่แฟนๆของเธอมุ่งเน้นไปที่การโปรโมทละครของเสิ่นเย่ซึ่งจะมีละครออกใหม่เร็วๆนี้นะคะกระตุ้นให้ผู้ชมมุ่งเน้นไปที่งานดีกว่านะคะอย่าจมอยู่กับความขัดแย้งค่ะแฟนๆของจางหลิงเหอก็ย้ำว่านะคะเขาก็ไม่ใช่เครื่องมือแล้วก็มาแนะนำละครใหม่อะไรเงี้ยนะคะก็คือมีแฟนคลับบางคนของจางหลิงเหอก็มาเหมือนกับรังแครังคัดแฟนคลับของเสิ่นเย่ว่าจะมาอาศัยกระแสของจางหลิงเหอในการโปรโมทละครหรือเปล่านะคะคนเราเนาะ <laughs> ก็ทำให้เกิดการทะเลาะกันขึ้นมาทั้งๆที่ศิลปินเขาก็ดีๆต่อกันอยู่นะคะอันนี้ในมุมข่าวนะคะเขาบอกว่าจากมุมมองของอุตสาหกรรมเนี่ยความเป็นไปได้ในการที่จะมาร่วมงานกันของละครระหว่างเสิ่นเย่กับทางจางหลิงเหอนั้นยังอยู่ในขั้นที่ผู้ชมนั้นตั้งหน้าตั้งตารอแล้วก็ยังไม่มีการเปิดเผยโปรเจกต์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับทั้งคู่ในขณะนี้นะคะปัจจัยสำคัญอยู่ที่ประเภทของบทนะคะแล้วก็กำหนดการเปิดตัวตารางงานของทั้งคู่รวมทั้งการตัดสินใจของนายทุนแล้วก็ทีมงานด้วยค่ะปัจจุบันทั้งคู่ต่างก็ให้ความสำคัญกับโปรเจกต์ของตนเองนะคะต่างคนต่างมีงานเป็นของตัวเองค่ะดังนั้นโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่จะร่วมงานกันเป็นครั้งที่2หลังจากรายการวาไรตี้นะคะก็ต้องรอไปก่อนเนาะก็ต้องดูว่าเสียงตอบรับแล้วก็คำเรียกร้องนะคะจากตลาดนะคะมีความเสี่ยงมากไหมมีอะไรไหมก็หลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่ต้องประเมินกันแล้วก็แน่นอนก็ต้องมีโอกาสอยู่แล้วทั้งคู่ก็ยังคงอายุยังน้อยอยู่นะคะเพื่อนๆหัวข้อที่อยู่ๆก็เป็นกระแสขึ้นมานี้นะคะโดยพื้นฐานก็เป็นความเข้าใจผิดนะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีคนชื่อเหมือนกันนั่นเองแล้วก็แต่ละคนผู้หญิงเสิ่นเย่ทั้งสองคนเนี่ยเคยร่วมงานกับจางหลิงเหอนั่นเองแต่ว่าคนที่ถูกแบบชาวเน็ตเรียกร้องให้มีงานคู่กันที่เป็นซีรีส์ก็คือเสิ่นเย่ที่คนทั้งเอเชียรู้จักเธอนี่แหละค่ะก็คือนักแสดงสาวตาหวานตาหน้าตาน่ารักนะคะตากลมโตบ้องแบ๊วเลยทีเดียวค่ะเธอก็อยู่ในวงการมานานแล้วนะแล้วก็มีซีรีส์ซึ่งเป็นแนวหวานๆโรแมนติกที่ดังไปทั่วเอเชียก็มีนะที่แสดงคู่กับคุณดีแลนหวังนะคะก็ยังคงมีคนที่ต่อเรืออยู่ <laughs> ทั้งๆที่แบบก็นานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้อย่างไรก็ตามนะคะด้วยความที่ความสัมพันธ์ดีๆของทั้งเสิ่นเย่แล้วก็จางหลิงเหอเนี่ยอยู่แบบดูแล้วมีมิตรภาพที่ดีมากเลยนะเพราะว่าจางหลิงเหอยิ้มกว้างมากเพื่อนๆเห็นไหม ในงานเหวยปอนะคะจางหลิงเหอโอยิ้มกว้างสุดๆเลยแล้วก็ทักทายแบบเสิ่นเย่มากๆเลยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ดีออกเพราะว่าท่ามกลางการทำงานที่เคร่งเครียดนะคะการที่มีมิตรภาพดีๆกับเพื่อนนักแสดงด้วยกันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะบรรยากาศดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาเป็นว่าแทนที่ ชาวเน็ตนะคะจะมาตั้งคำถามเกี่ยวกับที่จะชวนทะเลาะอะไรเงี้ยก็อย่าไปจมดิ่งอยู่ในทะเลของความขัดแย้งดีกว่ามองโลกในแง่ดีแล้วก็รอคอยว่าเมื่อไหร่พวกเขานั้นจะได้มีโอกาสมีโปรเจกต์ร่วมกันนะคะหรือไม่ก็รอสนับสนุนผลงานของนักแสดงทั้งสองท่านแล้วกันค่ะก็อะไรที่มันเป็นแบบเล็กๆน้อยๆบางทีเกิดความเข้าใจผิดขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องราวเนาะเป็นเรื่องเป็นราวนะคะร้อยวันพันเหตุการณ์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนเลยล่ะค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะก็เนี่ยเรื่องเท่านี้แหละก็เป็นเรื่องนะทะเลาะกันนะคะบางกลุ่มทะเลาะกันใหญ่โตเลยทีเดียวค่ะส่วนน้องอีกคนหนึ่งเนาะเสิ่นเย่อีกคนหนึ่งเขาก็น่ารักนะก็มีความน่ารักน่ารักเหมือนกันแต่อะไรก็ตามก็ไม่ใช่เสิ่นเย่นั้น <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ